ชาลีเลือก เพาะพันธุ์ไก่บาร์พรีมัสล็อกหรือขอเรียกอย่างฝรั่งเรียกฝรั่งจะเรียกว่าบาร็อกนะครับ ด้วยการสั่งไข่จากฟาร์ม มาฟักเอาเอง ครั้งแรกชาลีสั่งไข่ จากฟาร์มแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ได้สั่งไข่มา5ฟอง ได้ลูกไก่2ตัวนะครับลูกไก่2ตัว ตัวแรกแข็งแรงนะครับตัวแรกตรงนี้แข็งแรง ตอนนี้เขา อายุประมาณ2 สัปดาห์นะครับประมาณ2 สัปดาห์ อันนี้เป็น เขาโตขึ้นแล้วครับอายุได้24วัน ปีกเขาออกเต็มที่ละ นะครับ สังเกตนะครับ ไก่บาร็อก ไข่เล็ก แต่ว่ามาโตเอาตอนเป็นตัว ชุดนี้เป็นชุดที่2ที่ชาลี สั่งไข่ มาจากฟาร์ม แห่งที่2ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ นะครับสั่งมา10ฟอง ได้ลูกไก่3ตัว นะครับได้ลูกไก่3ตัว ชาลีกับ นาลี กำลังจะพิสูจน์ว่า ไข่ที่เราสั่งมา แล้วเรามาฟักเหตุเกิดที่ตู้ฟักหรือว่าเหตุเกิดที่ไข่ นะครับ ถ้าเหตุเกิดที่ตู้ฟัก ไข่จะเป็นไก่จะเป็นตัวนะครับและจะตาย ในไข่นะครับไม่ออกเป็นตัวแต่ตอนนี้ นาลีตอกไข่ทุกฟองนะครับไม่มีตัวเลย ก็แสดงว่า เหตุเกิดจากว่า เราได้ไข่มา แล้ว ไม่มีเชื้อนะครับมีเชื้อแค่3ฟอง เพราะนั้นจุดอ่อนของการสั่งไข่มาฟักเอง ก็คือโอกาสที่เราจะได้ไข่ ที่ไม่มีเชื้อเป็นไปได้สูงมากนะครับ ชุดแรก5ฟอง มีเชื้อ2ไม่มีเชื้อ3ชุดหลัง10ฟอง มีเชื้อ3ไม่มีเชื้อ7นะครับ ตอนนี้ จากชุดที่2ชาลีได้ไก่บาร็อกมา3ตัว มองโลกในแง่ดีก็คือ ต่อไปนี้ ถ้าไก่ทั้ง2ชุด มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย นะครับสมมุติว่าไก่ตัวแรกซึ่งดูท่าจะเป็นไก่ตัวผู้นะครับที่ชาลีตั้งชื่อว่ารูทเพอร์เลต ชุดนี้ถ้ามีไก่ตัวเมียการผสมพันธุ์ต่อไปเลือดชิด เป็นไปได้ยากเพราะว่าแหล่งที่มาของไก่มาจากคนละที่ นะครับมาจากฟาร์มในภาคเหนือ และฟาร์มจากกรุงเทพมหานคร ไก่ตัวแรกนะครับของชุดแรกที่พิการ จากประสบการณ์ของชาลีที่เลี้ยงไก่มา ไก่ตัวนั้นน่าจะพิการด้วยสายเลือดชิด นะครับ ถ้าไก่พิการโดย อาหาร นะครับ เท้าเขาออกมา จะมีผิดสิ่งปกติที่นิ้วเท้า คือนิ้วเท้าเขาจะบิดงอ แต่ว่าไก่ตัวที่ชาลีเสียไป นะครับ สมบูรณ์ทุกอย่าง ร่างกายก็สมบูรณ์ ขาก็สมบูรณ์ พูดถึงนิ้วก็สมบูรณ์ แต่ขาเขาแบะออกครับ ขาเขาไม่ยืนอยู่ในอก ขาเขาแบะออกข้างนอก เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นจากสายเลือดชิด แต่ว่าต่อไป ไก่บาร็อกของ ไก่ไข่สวยงามของชาลีโอกาสเป็นไปได้น้อย เพราะว่าเรา เกิดจาก ไก่ที่มาจาก2ฟาร์ม และอยู่ห่างไกลกัน